โดยมีพลตรีธีระพดุงสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เป็นตัวแทนรับมอบเพื่อแจกจ่ายให้กับกำลังพลและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
พระครูออสกล่าวว่าได้รวบรวมทานน้ำใจเป็นผักสดจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพ่อหนานล่าเป็นแกนนำค่ะในการนำผักสดจากบนดอยมาช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงราย แพร่สุโขทัยและจังหวัดเชียงใหม่กว่า หนึ่งร้อย ตัน ซึ่งผักสดที่นำมาแจกจ่ายไม่ได้เป็นของเหลือจากการจำหน่ายของเกษตรกร แต่เป็นความปรารถนาของพี่น้องชาวอมก๋อยที่อยากช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
วันนี้ก็มา มาแจกผักอย่างเช่นฟักทองแล้วก็มะเขือเทศนะประมาณ สามสิบ ตันนะช่วย ชาวบ้านละแวกแถวอำเภอเมืองเชียงใหม่ นะดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญซึ่งเป็นกำลังหลักของการทำงานก็คือได้กำลังพ่อหนาล่าแล้วก็ชาวสวนจากอำเภออมก๋อยด้วยก็อยากให้กำลังใจชาวบ้านทุกคนนะที่ประสบปัญหาต่างๆด้วยซึ่งแน่นอนว่าการที่ได้แจกผักนี้ก็คงจะเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านในการที่เราจะได้ ได้สู้ชีวิตต่อไป